สวัสดีค่ะสาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวสูงวัยขออนุญาตมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันสาวสูงวัยมีอายุย่างเข้าสู่ 50 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านแบบนี้มาเป็นระยะเวลามากกว่า 5 ปีค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยไม่มีโค้ชไม่มีเทรนเนอร์ไม่อดอาหารไม่ลดอาหารไม่ทานอาหารเสริมไม่เคยเข้ายิมค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยมีสโลแกนอยู่เพียงแค่ว่าทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ทำไหวไม่ฝืนและไม่กดดันตัวเอง ค่อยๆทำค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันจะค่อยๆได้และค่อยๆดีขึ้นมาเอง ทำไปเรื่อยๆทำเป็นประจำทำอย่างสม่ำเสมอ มีวินัยตั้งใจออกกำลังกายทุกครั้ง ถ้าไม่รวมระยะเวลาในการอบอุ่นร่างกาย และการยืดเหยียดหลังจากการออกกำลังกาย ระยะเวลาในการออกกำลังกาย แล้วแต่ศักยภาพและความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ โดยส่วนตัวแล้วสาวสูงวัยจะออกกำลังกายไม่ต่ำกว่า 15 นาทีค่ะ อย่างมากก็จะประมาณ 40 นาที ยังไม่ค่อยถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่หัดออกกำลังกายใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ๆ สาวสูงวัยออกมากกว่านี้ค่ะ แต่ด้วยวัยแล้วในช่วงนี้ก็จะออกกำลังกายได้อยู่ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 20 ถึง 40 นาทีค่ะ เราเน้นที่จะให้เพื่อนๆออกกำลังกายตามคลิปของเรานะคะ เพื่อนๆสะดวกทำตอนไหน ถนัดทำตอนไหนจัดเลยค่ะ แต่ถ้าคลิปไหนที่มันยาวแล้วมีความยาวตั้งแต่ 15 ถึง 20 นาที ก็แนะนำว่าทำเพียงแค่รอบเดียวก็พอนะคะ ไม่งั้นมันอาจจะหนักจนเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ แต่ละคนก็อยากได้ผลลัพธ์จากการออกกำลังกายที่ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนอยากออกกำลังกายแค่เพื่อสุขภาพโดยรวมเหมือนสาวสูงวัยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ในเรื่องของสัดส่วนรูปร่างสาวสูงวัยถือว่าเป็นผลพลอยได้จากการออกกำลังกายค่ะ บางคนออกกำลังกายเพื่อต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้ฟิตเฟิร์มกระชับและแข็งแรงขึ้นค่ะ แต่บางคนออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักนะคะ กระชับสัดส่วนลดหน้าท้อง อยากมี ALS แต่บางคนออกกำลังกายเพียงแค่ต้องการลดขาใหญ่ขาเบียดขาชิด ลดปัญหาเซลลูไลท์และก็ผิวเปลือกส้ม หลายๆ คนอาจจะต้องการออกกำลังกายเพียงแค่อยากจะปั้นก้น อยากมีสะโพกที่สวยนะคะ นี่คือเป้าหมายที่แตกต่างของแต่ละบุคคลในการออกกำลังกาย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเป้าหมายในการออกกำลังกายเพื่ออะไร ตอบมาในคอมเมนต์ได้นะคะที่สุดนี้นะคะ สาวสูงวัยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และก็ประสบความสำเร็จในการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตามทีนะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ฝืนและไม่กดดันตัวเองจนเกินไปทำเท่าที่ทำได้และทำเท่าที่ทำไหว ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มันจะค่อยๆได้และค่อยๆดีขึ้นมาเองค่ะเพื่อนๆ ขอเพียงแค่มีวินัยตั้งใจทำมีความสม่ำเสมอ เพื่อนๆ ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีได้เช่นเดียวกันค่ะ สู้ๆค่ะ